คำว่า Bangkok มันมาที่มาที่ไปมันมาจากไหนก็เหมือนมันก็คือในแง่หนึ่งก็เหมือนฝรั่งมาตั้งชื่อให้เรานะ
อืม
ทุกวันนี้ไม่มีใครเรียกแล้วถูกไหมทุกคนก็เรียกกรุงเทพหมดมีใครในภาษาไทยพูดแต่ฉันไป Bangkok มีเหรอผมว่าน่าจะตายหมดแล้วรุ่นนั้น
ครับ
คือหนึ่งเนี่ยเรื่องของเหตุผลว่าเราสมควรที่จะเปลี่ยนไหมนั่นหนึ่งนะสองคือเรื่องวิธีการที่จะเปลี่ยนนะครับมันเป็นสองประเด็นที่แยกกันผมมองว่ามันแยกกันนะครับแต่แต่บางทีเราเอามา ผสมกันก็เลยงงกันนิดนึงนี่ที่บอกว่าผมเห็นด้วยเนี่ยคือผมเห็นด้วยในหลักการว่าเราควรเปลี่ยนแต่ที่ผมแต่ผมไม่ได้เห็นด้วยกับวิธีการที่ราชบัณฑิตเอาเสนอมาอย่างนี้แล้วครม.ก็อนุมัติโดย คนส่วนใหญ่สาธารณชนเนี่ยไม่หรือ เอ็กซ์เพรสคนอื่นๆเนี่ยไม่มีส่วนร่วมให้ความเห็นด้วยอันนี้ผมไม่เห็นด้วยนะครับคือผมไม่เห็นด้วยกับวิธีการแต่ทีนี้เรามาดูเรื่องเหตุผลกันว่าที่ทำไมผมค่อนข้างคล้อยตามว่าเราควรจะเปลี่ยนนะเพราะว่าจริงๆเราต้องดูที่มาที่ไปก่อนว่าคำว่า
ครับ
Bangkok ในภาษาอังกฤษเนี่ย B A N G K O K เนี่ยมันมาที่มาที่ไปมันมาจากไหนถูกไหมครับจริงๆก็มีท่านผู้รู้ท่านอื่นที่บอกผมว่าจริงๆฝรั่งเนี่ยเขาก็เรียกบางกอกเอ่อคือคนแรกเนี่ยเข้าใจว่าที่เรียกนี่ก็คือพวกโปรตุเกสซึ่งอันนี้เรากำลังพูดถึงหลายร้อยปีมาแล้วนะซึ่งพวกเขาแล่นเรือเข้ามาในมาถึงอยุธยาเนี่ยก็ต้องผ่านทางนี้แหละก็ต้องผ่านไอ้ตำบลหมู่บ้านหมู่บ้านบางมะกอกนะเมื่อก่อนมันคงมะกอกน้ำเต็มไปหมดแล้วก็เรียกชุมชนหมู่บ้านบางมะกอกก็กลอนมาเป็นเหลือบางกอกก็เป็นที่อยู่ในแผนที่ตั้งแต่สมัยนั้นแล้วตั้งแต่สมัยอยุธยามาเรื่อยมาแต่ทีนี้ตอนหลังเนี่ย
ครับ
เราสถาปนา ราชธานีใหม่นะครับแล้วในสุดก็ในเราก็มาตกลงปรงใจกับกรุงเทพนะฮะซึ่งมันก็เป็น เรียกว่าปัจจุบันเนี่ยกรุงเทพก็คือ ชื่อทางการ
อืม
ของเมืองเมืองหลวงเรานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเห็นว่าอันนี้เมื่ออันนี้มันคือชื่อทางการของเราเราก็ควรจะแก้ไขเสียให้ถูกต้องเพราะว่าบางกอกเนี่ยหรือ Bangkok เนี่ยมันมันมานานแล้วแล้วไอ้ตัวสะกดเนี่ย B A N G K O K เนี่ยก็ฝรั่งเป็นคนสะกดเราไม่ได้เป็นคนสะกดด้วยซ้ำถูกไหมก็เหมือนมันก็คือในแง่หนึ่งก็เหมือนฝรั่งมาตั้งชื่อให้เรานะ
อืม
สมัยหนึ่งเนี่ยเรายังเรียกคนแก่ๆรุ่นผมเนี่ยรุ่นเก่าหน้านู้นยังเรียกบางกอกไปไหนไปบางกอกเนี่ยโอเคก็ยังมันก็ยังโอเคบางกอกบางกอกบางกอก Bangkok นะทุกวันนี้ไม่มีใครเรียกแล้วถูกไหมทุกคนก็เรียกกรุงเทพหมดมีใครในภาษาไทยพูดแต่ฉันไปบางกอกมีเหรอผมว่าน่าจะตายหมดแล้วรุ่นนั้น
ครับ
ก็
ครับ
เราก็เรียกกรุงเทพกันทุกคนและนี่มันก็เป็นชื่อทางการผมก็คิดว่ามันก็ต้องสอดคล้องกันในสองภาษาทั้งกรุงเทพ ภาษาอังกฤษและภาษาไทยนะแล้วมันก็เป็นชื่อทางการของเราด้วยนะครับแต่ทีนี้เนี่ยก็มีหลายคนเดี๋ยวกลัวว่าฝรั่งจะไม่รู้จักนู่นนี่นั่นเปลี่ยนแล้วก็จะใช้ค่าใช้จ่ายมากมายอันนี้ผมก็ต้องเรียนว่าในโลกเนี่ยเขาก็เปลี่ยนชื่อกันเยอะแยะนะครับผมเพิ่งมาจากคาซัคสถานเนี่ยหมาดๆเนี่ยเขาก็เพิ่งเปลี่ยนชื่อเมืองหลวงจากอัสตานาเป็นนูซุลตานนะครับก็ไม่เห็นเขามีปัญหาอะไรคือทุกประเทศทุกคนเขาก็ยอมรับนะมันก็อะไรอ่ะบอมเบย์เป็นมุมไบนะเขาก็เปลี่ยนกันเบเปกิ่งเมื่อก่อนสมัยก่อนเนี่ยคนโบราณรุ่นผมก็เรียกปักกิ่งนะทุกวันเรียกแล้วก็ปักกิ่งนะแต่ภาษาไทยแต่ภาษาอังกฤษมันคือเบจิงอันนี้ก็คือเขาเปลี่ยนนะครับจากเปกิ่ง
อืม
P E K I N G เนี่ย B E I J
อืม
R I N G ถูกไหมฮะก็มันมันเปลี่ยนได้มันไม่ใช่เปลี่ยนไม่ได้นี่คือบางทีเราเอาตัวปัญหามาเป็นตัวตั้งนะว่าโอ๊ยเดี๋ยวมันจะลำบากเดี๋ยว
เปลี่ยนแล้วจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อ่า
คนก็ไปไปพูดถึงเดี๋ยวจะมาโกงกินเรื่องป้ายกันอีกซึ่งมันไปกันใหญ่